ภาวนา ของตน เดี๋ยวจะนำสมาธิภาวนาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่ง พอเขาเทศสองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง พอเขามีการ เจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตลอด ทั้งคืนนะมั่ง แต่รอไปเทศนา ว่าการอนุโมทนา พอธรรมดาแล้ว บุคคล ย่อมหวังพึ่ง สิ่งหนึ่งสิ่งใด ย่อมทำให้เกิด เป็นอานุภาพ อย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นมา เช่นพิธีกรรมทางศาสนาบ้าง หรือพิธีการต่างๆเช่นการเซ่นสรวงบูชา สังเวยหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เขาหมาย จะให้เป็นความเป็นมงคลอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เท็จจริงอยู่ว่า ความเป็นมงคลนั่น มันอยู่ที่เราทำให้มันดีงาม ทำตนให้ดี ครู่ขณะก็ดี เวลาก็ดี ฤกษ์ผานาทีก็ดี คือดีงามไปทั้งนั้น ถ้าตนทำดีด้วยสติด้วยปัญญา คิดด้วยดีด้วยสติด้วยปัญญาพูดด้วยดี ด้วยสติด้วยปัญญา อย่างนั้น ทำอย่างหนึ่งอย่างใด ก็เป็นมงคล คำว่ามงคลก็คือสิ่งที่ดีงาม นะความดีอย่างยิ่งความงามอย่างยิ่ง ความประเสริฐอย่างยิ่งเรียกว่าสิริและมงคล มังคลา เป็นภาษาไทยใช้คำว่ามงคล ภาษาบาลีเรียกมังคลา ทำให้ เป็นสิ่งที่ดีงามกว่าตัวเรานี่แหละทำ และต้องทำโดยธรรมะ ของพระพุทธเจ้าทำด้วย สติสัมปชัญญะ ความเป็นสิริมงคลนั้นๆจึงจะเกิดขึ้น นักขัตตสมัย ก็จะดีงาม มังคละสมัยก็จะดีงาม สุนัขขตังสุมังคลัง สุปปภาตัง นะคือสิ่งที่สำแดงออกมา ก็จะดีงาม สุหุทิตัง สิ่งที่ ปรากฏ ยิ่งขึ้นไปก็จะงามยิ่งขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ความงามในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่งามเพราะ การตกแต่งภายนอก แต่เป็นความงดงาม ที่มีอยู่ภายใน คือความงดงามจากการคุ้มครองตน จากการรักษาตน จากการรักษา ข้อวัดข้อ ปฏิบัติทั้งหลายต่างหาก ความดีงามใดๆจึงเกิดขึ้น อย่างโลกเขากำหนด ระยะวันเวลาเฉลิมฉลองกันอย่างนี้เขาก็หมาย เอาความเป็นมงคลทั้งนั้น เช่นเอารถมาเจิม หรือขอพรใน วันที่เขาต้องการความเป็นสิริมงคลทั้งหลายก็เช่นกัน คือแม้กระทั่งว่า นะเริ่มต้นปี พุทธศักราชอย่างนี้ ก็หมายว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีริเริ่มที่งาม อย่างนี้เป็นต้น แต่โดยมากแล้วโลกก็จะไปแอบอิงกับความเป็นมงคลภายนอกมากกว่า ความมงคลภายใน คือใจที่สุขใจที่สงบใจที่มีสติใจที่มีปัญญา ในตนของตนได้นะไม่ใคร่ได้ ลงลึก ไม่ใคร่ได้ทำความเข้าใจ ไม่ใคร่ได้ปฏิบัติตาม เหมือนกับเราไปขอพร เหมือนผู้คนทั้งหลายไปขอพร จากพระสถูปพระเจดีย์พระพุทธรูปหรือจากพระ สงฆ์ ข้าเจ้าทั้งหลายเป็นต้น ก็หมายความเป็นมงคล ทั้งนั้นหมายเป็นความดีทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้ กิริยาเหล่านี้ มันต้องออกมาจากภายในองค์หลวงปู่มั่นปริทัตโตองค์ท่านกล่าวไว้ว่าจิตที่สงบอย่างหนึ่ง สัจจวาจา อย่างหนึ่ง ย่อมเป็นพลาอานิสงส์มาก หนึ่งคือคุณงามความดี สองวิถีชีวิตที่สะอาดหมดจด สาม คุณ ที่เราบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ได้แก่ศีลคุณสมาธิคุณปัญญาคุณ ความสะอาด ความหมดจดความสงบ ความที่เรารักษาตนด้วยปัญญา เกิดขึ้นมีขึ้นแล้ว เช่นนั้น จึงถึงความเป็นมงคลแท้ ครั้นแล้วตั้งจิตอธิษฐาน ในอย่างหนึ่งอย่างใดคือผูกใจมั่นคำว่าผูกผูกด้วยอะไรก็ผูกด้วยพรหมวิหารธรรม ผูกด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ผูกด้วยความปรารถนาดีปรารถนาสุขปรารถนาเจริญทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น อย่างนี้ความเป็น สิริมงคลจึงเกิดขึ้น อันนั้นใน ช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าอยู่ใน มุมใดของชนชาติไม่ว่าอยู่ในมุมใดของประเทศ มุมใดของโลกก็ตาม ตั้งแต่วัน ปีใหม่ของชาวตะวันตกไล่มา จนถึงปีใหม่ของสากล นับปีพุทธศักราชนับปีคริสตศักราชเริ่มใหม่แล้ว ในช่วงระยะเวลา ทุกทุกคน นะก็ต้องการความเป็นมงคล ทุกทุกวัยต้องการความเป็นมงคล นะสืบต่อมา เพราะนั้นพวกเราผู้เป็น ผู้ปฏิบัติในพระศาสนา ความเป็นมงคลที่เราจะทำให้เกิดขึ้นมาคือใจที่เป็นสุขใจที่สงบ ใจที่อยู่ในหลักของพระวินัยมักน้อยสันโดษเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย เป็นผู้ไม่ย่อหย่อนต่อการเรียนเรียนรู้การศึกษาเป็นผู้ ตั้งใจฝักใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เป็นผู้ฝักใฝ่ตั้งใจ ในกิจของตนในหน้าที่ของตน ในกิจวัตรสิบประการเป็นต้นและ ในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ตนเบื้องต้นโลกท่ามกลางและความเป็นไปใน กุศลบารมีธรรมของตนเป็นที่สุดซึ่งสิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ไม่ให้ประมาท ไม่ให้เผลอไม่ให้ประมาท เพราะชีวิตเราน้อย ชีวิตเราสั้นชีวิตเราฉับพลันทันด่วน สิ่งที่ทำตนให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ท่านก็ให้ทำ ท่านก็ให้ทำ เพราะนั้นในระหว่างที่ เราอยู่ด้วยโลกนะเราก็เอากิริยาของโลกนะ มาเป็นเครื่อง พิจารณาด้วยมาเป็นเครื่องเตือนใจด้วย มาเป็นเครื่อง นำทิศทางแห่งการปฏิบัติบำเพ็ญนะไม่ว่าเราจะอยู่ลำพังตัวเรา หรืออยู่ด้วยหมู่คณะหรืออยู่ด้วยโลกนะหนึ่งอยู่ด้วยตัวเองสอง อยู่กับหมู่กับคณะสามอยู่กับโลก สิ่งเหล่านี้ เราจะต้องตระหนักสำนึก ทำให้เป็น มงคลทำให้เป็นความดีทำให้เป็นความงามทำให้เป็นบุญทำให้ เป็นบารมีในตนของตนโดย ลำดับโดยลำดับไปนะก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ รักษาตนได้ดีปฏิบัติตนได้ดี ทำกายหนึ่งทำวาจาหนึ่งทำใจหนึ่งทำ วิถีชีวิตนะถ้าว่าอย่างพวกเราก็คือข้อวัดข้อปฏิบัติ ที่เราอุทิศตน คือกายวาจาใจ พละกำลังเรี่ยวแรงทั้งหมดเนี่ยเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างนี้พระพุทธศาสนาก็หมายเอาสถานที่ และกาลเวลา กาลเวลาคือขณะเราอยู่สถานที่คืออารามวัดที่เราอยู่ สถานที่คือ ครูบาอาจารย์และปฏิปทาของท่าน เราก็ทำรง รักษาสืบทอดสืบต่อ นะต่อยอดขยายบุญขยายกุศลให้ดีให้งามยิ่งยิ่งขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้น ก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ประพฤติตนได้ดีปฏิบัติตนได้ดีนะเป็นที่ พึงพระทัยของพระบรมศาสดาเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น นะพระองค์ดำเนินพระศาสนานี้มาด้วยพระกรุณา นะพระกรุณา เป็นที่สุดเบื้องต้นคือความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ความสะอาดนะ จากปัญญา ที่แจ่มแจ้งชัดเจน อันนั้นไม่ว่า ในส่วนของปัญญาเรายังพากันโง่เขลาอยู่เราก็อย่าประมาทปัญญา ในส่วนของความบริสุทธิ์บริบูรณ์นะเรายังด่างยังพร้อยอยู่ก็อย่าประมาท นะในความ บริสุทธิ์ ในส่วนของการทำตนให้เป็นมงคลการทำผู้อื่นให้เป็นมงคลด้วย เมตตากรุณาอย่างนี้เป็นต้นก็จะต้องสำนึกธรรม สำนึกปฏิบัติสำนึกผนึก อิทธินะปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นนะคำว่าอิทธิการปาฏิหาริย์ ให้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเราเรามีอานุภาพเหนือกว่าใครๆนะคำว่าปาฏิหาริย์คือใจที่เป็นสุข ใจที่สงบสุขใจที่สบายใจที่สะอาดใจที่หมดจดใจที่งดงาม ใจอย่างนี้เป็นที่สุดของ ปาฏิหาริย์ละ เรื่องอื่นอย่างอื่นเมื่อใจ ตั้งอยู่ที่ความสุขสงบตั้งอยู่ที่ความรู้ตัวเองความสอนตัวเองได้ อันนี้คือสิ่งที่จะนำมา ให้ไว้ในบุญกุศลคุณงามความดีโดย ลำดับโดยลำดับไป พวกเราก็ให้คิดพิจารณา ว่าความเป็นพระของเราแคบไหมถ้าความเป็นพระสงฆ์ของเราแคบอยู่เราต้องคิดขยาย ส่วนกว้าง นะความเป็นสมณะของเรา ตื้นไหมถ้ามันตื้นอยู่ ก็ ขุดส่วนลึกให้ลึกลงไป นะเพื่อ ที่จะ ทำตนให้เป็น ที่ตั้งแห่งข้าวน้ำโภชนา ภัตตาหารหารการสักการะกราบไหว้บูชาของผู้ผู้คนคนทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้เป็นหน้าที่ ที่เราจะต้องตรึกตรองใคร่ครวญ นะเราเป็นผู้อนุโมทนาให้พรปันพร ให้ความดีปันความดีให้ความงามปันความงาม นะให้แก่คนอื่นน้ำยาให้เป็นแต่กิริยา นะอย่าท้าวาริวหา อย่าให้เป็นแต่กิริยาเราต้องทำ นะต้องสำนึกทำ นะทำไม่ว่าทำข้อวัดปฏิบัติไม่ว่าทำสมาธิภาวนาไม่ว่าทำความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของศีลไม่ว่าทำตนให้ห่างไกล จากราคะโทสะโมหะทำตนให้ห่างไกลจาก ข้าศึกแห่งใจทั้งหลายก็ตามนะสิ่งเหล่านี้เรื่องเหล่านี้ จะงามได้ก็เพราะ เราประคับประคองตน ในกิริยาตามกระแสของโลกโลกเขาวางไว้อย่างนี้สมมุติกันอย่างนี้วันปีเดือน สมมุติกันอย่างนี้นะความจริงคือมืดกับสว่างเท่านั้นนะ ปีเก่าปีใหม่ก็เพียงแค่เปลี่ยนวันนับแค่นั้นเอง นะมันก็ไม่ได้มีอะไร มากไปกว่านะสิ่งที่มันเป็นความจริงได้แก่ความ เร็วพลัน สั้นกระชั้นของชีวิตเหลือน้อยของชีวิตนะแก่เฒ่าเจ็บไข้ คลำคลาทรุดโทรม อนิจจาทุกขาอนัตตาซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นอยู่ตั้งอยู่ไม่ได้เลือกเว้นวันและคืน สิ่งที่มีวันและคืนก็คือกำหนดนับ ตามมืดสว่างแค่นั้นเองนี่คือความจริงแต่ความลวง นั่นก็นับวันนับเดือนนับปี วันก็เอาดาวดวงใหญ่ มาเป็นเครื่องหมายเดือนก็เอา กลุ่มดาวต่างๆมารวมกัน ปีก็ ไปเพิ่มเอาส่วนของสัตว์ชนิดต่างๆเรียกว่านักกษัตริย์ก็เป็นสิบสอง ก็ให้เป็นสิบสองเดือนสิบสองเดือนก็กลุ่มดาวต่างๆปีก็ขยายกว้างไป อย่างนี้เป็นต้นนี้ สมมุติกันทั้งนั้นล่ะ ถ้าไม่สมมุติมันก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นปีไหน เกิดมาอายุเท่าไหร่นัดหมายกัน ในกิจการงานอย่างหนึ่งอย่างใดมันก็จะต้องอาศัยสมมุตินั่นนะ ให้เป็นไปแต่ทีนี้คนเราก็ดีใจว่าเกิดใหม่ดีใจ ดีใจว่ายังไม่แก่ดีใจ ดีใจว่ายังไม่ตายก็ดีใจ ดีใจว่าสุขภาพกายสุขภาพจิตดีอยู่อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันจะหลง สมมุติไปอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น เมื่อ ตนของตนได้รู้ได้ดูได้เห็นได้กำหนดใจ ของตนแล้วว่าพวกเราอยู่ในหน้าที่ ของผู้ทำความ เป็นมงคล ให้ แพร่แผ่ไปในบุคคลอื่นนั้นเราต้องกาย ยกรรมเราต้องสงบ วจี กรรมของเราต้องสงบ มโนกรรม ของเราต้องสงบ วิถี การเป็นการอยู่ทั้งหลาย ต้องสงบระงับ ลงไปได้บ้าง อันใดเป็นปัญญาก็เป็นอันใดเป็นความหมดจด ก็ต้องเป็นอันใดที่เป็นคุณงามความดี ก็ต้องเป็น คือทำให้มันเกิดทำให้มันมี ทำให้มันเป็น ไปให้ได้ ตามกำลังของตน นะเพราะ วิถีชีวิต และ หน้าที่ของความเป็นประสงค์มันต่างกัน นะต่างจากวิถี บ้านบ้านของชาวบ้านทั้งหลายแต่เนี้ย เมื่อชาวบ้านเขาต้องการความเป็นมงคลใกล้เท่าใดไกลเท่าใด นะเขาก็มารับไว้ในส่วนที่ นะเราอนุโมทนาแต่ทีนี้ ครูบาอาจารย์ปราชญ์บัณฑิตท่านก็สอน นะสอนว่า ถ้าความไม่เป็นมงคลเกิดขึ้น นะใน ตัวของเราแล้วนะเราจะเอาความเป็นอปมงคลนั่นให้แก่ผู้อื่นนะมันง่าย นะมันง่ายนะแต่ถ้าเราทำให้เป็นมงคลแล้วเราเพิ่มความเป็นสิริ เป็นมิ่งขวัญเป็นมงคลเป็นคุณงามความดีแก่ผู้อื่นคนอื่นนั่นนะมันเพิ่มยาก นะมันเพิ่มยากมันเติมให้ยาก เพราะโดยธรรมชาตินะของสะอาดจะไปเติมของสกปรก นะของสกปรกกลิ่นเหม็นนิดเดียวเท่านั้นนะนะเราเทน้ำสะอาดสะอาดลงไปมันก็ยังจะมีกลิ่น เหม็นอยู่นานสองนานนะหรือจนถึงที่สุดนะน้ำทั้งถังก็เหม็น ไปทั้งถังเลยนะอย่างนี้เพราะว่า มันมีนะสิ่งที่มันมีกลิ่นเหม็นนะแช่อยู่ในนั้น ใจของผู้คนทั้งหลายใจของเราทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้า ลงทำตนให้เหม็นแล้ว มันยากแก่การแก้ไขนะมันยากแก่การปรับปรุงมันยากแก่การ คุ้มครองรักษาโดยเหตุนี้นะ เราต้องระมัดระวัง เฝ้าเตือนตนเฝ้าสอนตนให้ ดีให้งาม นะดูที่ตนพิจารณาที่ตน ใคร่ครวญนะที่ตนของตนเอง นะเช่นความมีอายุ นะนับวันมากขึ้นดังที่ได้เตือนไว้ นะในวัน รวมชุมนุมปาฏิโมกข์ที่ผ่านมานั่นก็ได้เตือนไว้ว่ามันมีอายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน นะสิ่งที่เราต้อง ปฏิบัติให้แหลมคมให้ดีให้งาม นะก็จะต้อง ภาคเพียรปฏิบัติภาคเพียรทำนะตามกำลังของตนเถอะ แต่เราไม่หยุดนะไม่หยุดอยู่ แต่เพียงเท่านี้ในบุญบารมีของตนไม่หยุดอยู่แต่เพียงเท่านี้ ใน กุศล ธรรมะ ที่เราจะต้องปฏิบัติจนถึงที่สุดก็วัด ปฏิบัติข้อ ขัดเกลาตนทั้งหลายนะโดยลำดับโดยลำดับไป ก็จะพึงเป็นคุณงามความดี ให้แก่ตนเองนะเมื่อเราทำความดีความงามให้เกิดให้มี กับตนของตนแล้ว ความดีนั่นแหละเป็นอานุภาพ อย่างยิ่งนะยิ่งความดีนั้นมาเป็นความดีในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ท่านก็เรียกว่า กล่าวว่าอปมาโนพุทโธ ไม่มีประมาณ นะไม่มี การเว้นวรรคไม่มีการ เว้นระหว่างนะไม่มีขอบเขตนะไม่มีประมาณ นะคือได้ผลดีได้ผลมากนะอย่างนี้เป็นต้น นะขึ้นอยู่กับว่าเรา ทุกรูปทุกท่านต้องการสิ่งใด ต้องการตนให้แคบก็ทำชั่วไว้คิดชั่วไว้พูดชั่วไว้นะต้องการทำตนให้ตื้น นะก็ ศึกษาปฏิบัติเพียงผิวเผินนะเอาข้ออ้างเอาเงื่อนไขเอาความขี้เกียจขี้คลาน นะเข้ามาแทนที่นะตนเองถม นะด้วยตน ก็จะเป็นผู้ตื้นขึ้นคุณงามความดีก็ไม่อย่างลึกในใจ นะอย่างนี้เป็นข้อพินิจพิจารณา เป็นข้อพิจารณาว่า ในฤดูกาลแห่งการเฉลิมฉลอง นะมอบความเป็นน้ำใจความเป็นสิริมงคลแก่กันและกันเราผู้ เป็นพระในฐานะเนื้อนาบุญ ของชน ชาวทั้งหลายเราต้องปฏิบัติตนให้ดีให้งามปากให้เป็น มงคล กิริยาให้เป็นมงคลใจให้เป็นมงคลคนงามความดี ให้เป็นมงคล ความ งดงามความตรงถูกต้องก็จะเกิดขึ้น ด้วยการกระทำด้วยตนเอง หลักนี้ท่านว่า ต้องการสิ่งใดก็ปฏิบัติเสียสิ่งนั้นทำเสียสิ่งนั้น เจริญ ในสิ่งนั้นๆหรือต้องการความชั่ว บาปกรรมทั้งหลายก็ตั้งใจทำชั่วเสีย ความชั่วก็จะเป็นตนของตนโดยลำดับไป อย่างนี้เป็นต้น วันนี้ เตือนพวกเราให้คำนึงถึงความเป็น สิริมงคล ในตนเอง แล้วเราจะไม่กระดากใจ เมื่อเราให้ ความเป็นสิริมงคลอนุโมทนาเพิ่มให้ ยินดีพอใจสุขใจต่อ บุคคลที่เขาต้องการความเป็นสิริมงคลนะจากความเป็นพระสงฆ์ของพระเราดูเถิดว่าเขาให้การบำรุงนะแก่เราอย่างหนึ่งอย่างใดบ้างนะสิ่งเหล่านี้นะเรื่องเหล่านี้ เราต้อง สำนึกตนให้ดีให้งาม โดยลำดับไป